เล่าข่าวเด่นเน้นข่าวดีกับรายการเวทีคนตรังกับเจ้านางยยศพรสวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์
มาที่เรื่องของการเปิดพื้นที่แซนด์บ็อกซ์3จังหวัดภาคใต้วันนี้กันบ้าง เมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานนี้เขาเปิดกันไปวันแรกนะคะมีการกำชับเจ้าหน้าที่ทุกรายคุมเข้มตามมาตรการสาธารณสุขค่ะนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ค่ะเปิดเผยถึงภาพรวมการเปิดแซนด์บ็อกซ์3จังหวัดภาคใต้เมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันแรกนะคะหลังมีมติจากสบค.เมื่อวันที่7มกราคมที่ผ่านมาว่าได้อนุมัติการเปิดพื้นที่แซนด์บ็อกซ์เพิ่มเติมใน3จังหวัดภาคใต้มีจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดพังงาและจังหวัดกระบี่ค่ะซึ่งก็มีการดูในเรื่องของสถิตินะคะสถิติในการยื่นขอ Thailand Pass เนี่ยมีประชาชนค่ะเข้าร่วมประมาณ 3,800 คนเนี่ยส่วนใหญ่นี้นะคะก็จะเป็นประชาชนที่เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตรองลงมาก็จะมาเป็นที่กระบี่และสมุยตามลำดับค่ะซึ่งการท่องเที่ยวนะคะก็มีมาตรการและก็แนวทางความพร้อมของแซนด์บ็อกซ์ในพื้นที่ใหม่ยังคงเป็นไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยกำหนดแล้วก็กำชับเจ้าหน้าที่ทุกรายค่ะตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวดด้วยนะคะก็ประกอบไปด้วยการติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ เพื่อที่จะ ติดตามแล้วก็กำกับที่อยู่ในพื้นที่นะคะแล้วก็มีการตรวจ RT-PCR 2 ครั้งนะคะเนื่องจากการตรวจพบเชื้อครั้งที่2เนี่ยจะมีสถิติที่สูงกว่าการตรวจหาเชื้อในครั้งแรกซึ่งก็จะเน้นการตรวจคัดกรองในพื้นที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เดิมและอีก3พื้นที่แซนด์บ็อกซ์ใหม่นะคะก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีพังงาและกระบี่นั่นเองนะคะก็เป็นพื้นที่แซนด์บ็อกซ์ใหม่ที่เปิดเพิ่มมาเมื่อวานนี้นะคะเพื่อที่จะให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่ว่าก็ยังคงในส่วนของมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างต่อเนื่องด้วยเพื่อที่จะให้ สามารถที่จะ เข้ามาในเรื่องของฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะกระตุ้นการท่องเที่ยวได้แล้วก็จะต้องเข้ามาเที่ยวอย่างปลอดภัยจากโควิด -19 ด้วยนั่นเองนะคะ